อ่ะ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับนะ ก็วันนี้พา FC มาดูรถเกี่ยว คันที่2นะครับคันที่2ของ ป๋าเหลานะครับนะป๋าเหลาจัด ยอมรับว่าจะหนักจะเต็มจริงครับปีนี้ จะหนักจะเต็มมากครับเอาก็มาดูกันครับ ว่า <coughs> มันเป็นสเปคไหน รุ่นไหนกันบ้างนะครับเนาะ นี่ก็เดี๋ยวพาดูครับ นี่ ก็คันนี้เป็น รุ่นไหนผมไม่มั่นใจครับรู้แต่ว่า เอาฟังสเปคก่อนเนาะ FC เนาะสเปคก็คือเครื่อง 6HS 210 เทอร์โบนะครับก็ จะตกประมาณ240นะครับเครื่อง24นะครับนะช่วงล่างก็47ข้อช่วงล่าง47ข้อ roller 10ลูก เอ้ยช่วงล่าง46ข้อ roller 10ลูกครับก็เป็น ก้อนตัวเดินจะเป็น 12 HL นะครับ 12 HL นะครับนะ นี่ 12 HL สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเป็น 12 HL จะไม่เหมือน 12 HT นะครับ 12 HL จะเป็น3ฉากครับเนี่ย 12 HL จะเป็น3ฉากนะครับนะ ส่วนปั๊มนะครับปั๊มเป็น ไดกิน22ครับไดกิน22นะครับนะโดยรวมก็รถสะอาดสะอ้านดีครับไม่มีตำหนิเท่าไหร่ครับรถสะอาดสะอ้านดีนะครับนะปั๊มแห้งๆเลยครับ นี่เป็นปั๊ม แท้เก่าญี่ปุ่นด้วยครับปั๊มแท้เก่าญี่ปุ่นมันจะมีที่ดูนะครับคนรู้ ก็รู้ครับคนไม่รู้ก็ไม่รู้ครับนี่ อันนี้หม้อน้ำใหญ่ครับ หม้อน้ำใหญ่ปิดแต่ถังน้ำมันครับถังน้ำมันเกะกะตรงนี้ถังน้ำมันจะต้องย้ายไปไว้ฝั่งนู้นครับ นะครับนะนี่ก็ ดูท่อปล่อยคงปล่อยข้าวก็ยังสวยครับ ยังไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวครับใช้ได้เลย นะครับนะนี่ ก็ พามาดู กัน ชัดๆครับเทอร์โบ น่าจะเป็นIHI นะครับ E H อะไรนะ E H นะครับนี่ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ ให้ดูกันชัดๆไปเลยครับ แต่โซ่ไม่มีข้างหนึ่งครับเขาถอดไปใส่อีกข้างหนึ่งอยู่แต่เขาจะใส่ให้ครับแต่ดูคานล่างบึกบึนมากครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวบึกบึนมาก เราลง roller ใช้ได้ทุกลูกครับนี่ ดูโครงดูคานเนาะให้ซีดูชัดเลย ไม่มีแตกครับสวยมากครับ บอกยกคอ2ครับ เอาให้ FC ดูคานดูอะไร นี่ ตัวดุงตัวเดิน สวยครับปั๊มไม่เยิ้มนะครับ ปั๊มไม่เยิ้มแต่ว่าสายไฮดรอลิกรั่วเฉย นะครับนะ เครื่องก็6 H อย่างที่ผมบอกไปครับสวยครับ สภาพเครื่องนี่เต็มร้อยเลย ใหม่ๆเลยครับ อ่ะก็ มาดูฝั่งนี้กันต่อครับ FC นี่ ดู ตัวมงตัวหม้อก็ ดูดีครับโอเคอยู่ สเปครถเล็กนะ FC เอาอะไรมากมายครับ แต่เครื่องนี่เครื่องเก่าญี่ปุ่นมานะครับเก่าญี่ปุ่นมาใช้หน้าเดียวเองดูอ่ะ เก่าญี่ปุ่นมาใช้หน้าเดียวแล้วก็รถจอดไว้3 ปีครับไม่ได้ใช้งานเลยเนื่องจากว่านู่นครับขนาด คันใหม่ๆเขา4 คันยังจอดเลยครับไม่มีงานครับ ก็เลยว่าจะปล่อยคันเก่าออกนะครับนะก็ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ชอบแต่รถเก่าๆนี่แหละเอาเดี๋ยวดูทรงช่วงล่างฝั่งนี้กันหน่อยนะครับนะนี่ช่วงล่าง 2 HL เฟรมไม่มีแตกเลยครับหนาตึ๊บครับ เอานี่ ดูกัน เอา โอ้ถือว่าโอเคครับ ทรงอุ้มทรงอะไรก็ได้นะครับดู คอด้านล่างปากด้านล่าง ปากสวยครับ บอกยกคู่ครับดูคานครับ เอาพี่น้องดูคานป๊าด คานใหญ่มากครับแพ control ของคอสนะครับของคอสแท้ อู้สวยงามครับ นี่ ถือว่า ใช้ได้ครับยาวๆเลยคอข้างบนเป็นเลสนะครับนี่ รถกระทัดรัดมากครับ เอา เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของก่อน อ่ะ ก็ นี่ เดี๋ยวพาดูตัวเดินหน่อยเมื่อกี้ไม่ได้ดูตัวเดินครับอ่ะ ชมช่วงล่างหน่อยครับนี่ ช่วงล่างก็ เขาเรียกอะไรนะ12 HL ครับมอเตอร์โค90ครับ ดูเครื่อง เอาเครื่องเก่าญี่ปุ่นเนาะ FC เอา สติกเกอร์ยังไม่หลุดนะดูเอา สติกเกอร์ยังไม่หลุดเลยครับ นี่ ยอยเยยอะไร8 ทิศเรียบร้อยครับ ดูเอาให้ดูภายในหน่อย นี่ ภายในก็ ใช้ได้ครับมันไม่ถือว่าโทรมนะครับรถ ถือว่า ใช้งานได้เลยครับปั๊มแห้งจัดครับ ดูเครื่อง เครื่องก็ สวยๆเลยครับ เจ๋ว ไม่มีแบตเตอรี่อย่างเดียวครับโซ่ใบมีให้ครับนี่ เดี๋ยวไปแท็กใส่ให้ครบครับพอดี สมัยนั้นก็ว่าไม่มีโซ่ครับเอาเรือไปใส่ขั้นหนึ่งเอา ก็ไม่เป็นไรครับ ชุดตรงชุดตู้ชุดคอก็ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย ใช้ได้ครับ เอาไป modify หน่อยก็น่าจะเกี่ยวได้ครับ คอเลสนะครับนั่นนี่ ดูชุดแพรชุดหม้อน้ำอะไร สวยครับ มีคายคอคายปากด้วยเอ้าไม่ใช่คายคอนะคายปากด้วยไดสตาร์ทครับนี่ เนี่ยถ้าเป็นผมเอาถังน้ำมันออกไปไว้ฝั่งนู้นครับรถจะโล่งเลยครับซ่อมง่ายครับทีนี้ เปลี่ยนสะพานนี่ ง่ายเลยนะครับนะไม่ต้อง มางงกันว่า เปลี่ยนสายพานยังไงยังเปลี่ยนออกไงครับดูคานมา แน่นหนามากครับ ดูเอาไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยสักจุดเอา FC เอา เนี่ยดูอะ ใหม่มากครับ สวยงามเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 10โลล่าง10ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 3 14 15 16 17 46 ข้อครับ นี่สวยจัดนะครับนะ เอา ให้ FC ตัดสินพิจารณาดูครับราคาก็370,000นะครับนี่ ราคา 370,000 FC ว่าน่าซื้อไหมนะครับนะส่วนสเปคก็เครื่อง 6 HH นะครับ210เทอร์โบด้วยครับติดเทอร์โบก็น่าจะตก24ปั๊มไดกิน22ครับช่วงล่าง 12 HL นะครับนะ roller 10 ลูกความยาว46 ข้อครับเฟรมหนาตามคลิปเลยครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวครับอุ้มสวยท่อไซโล สวยครับไม่มีปะครับ ก็ ถือว่า จัดจ้านเลยนะครับเครื่องก็ ป๋าแกบอกว่า ไปเกี่ยวนาปีที่กระสังประโคนชัยครับเครื่องพังกลางงานก็เลยซื้อเครื่องเก่าญี่ปุ่นใส่นะครับ หนึ่งหน้าครับยังไม่เต็มหน้าพอดีครับแล้วก็ กลับมาถึงนี่ก็มาจอดไว้ครับเพราะว่าไม่ได้ขึ้นอีสานอีกเลยนะครับนะ 3-4 ปี ก็ใช้แต่รถใหม่ครับคันนี้ก็จอดทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ ก็เลยว่าขอแบ่งแกไปใช้ครับ ราคาก็ประมาณนี้ครับตามที่บอกนะครับเนาะ ถือว่าใช้ได้ครับ เอาต่อติดตามตอนต่อไปเด้อ FC เด้อ ส่วนราคากับสภาพรถยังไงก็คอมเมนต์กันมาครับหรือใครจะซื้อต่อยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งเลยนะครับสายปั้นรู้กันครับสวัสดีครับผม